ตอนนี้เงินเรามีอยู่ประมาณแปดล้านหกเดี๋ยวน่าจะเปิดให้ได้สักสิบล้านแล้วก็ let's go baby กันโอเค จัดใครก่อนนี้เอ็มบัปเป้อยู่แล้วมัน the best อยู่แล้วเอ็มบัปเป้ แต่เมื่อคืนผมได้มาติเนลลี่ inform มากับตัวยูโรอ่ะตัว อาร์ ที เค เค อ่ะ อาร์ ที ที เค อ่ะ stat แปดหกอ่ะ เว้ย ไม่ค่อย cutscene เลยว่ะวันนี้แปลกๆละทำไมไม่ค่อย cutscene เลยวะ walk แล้ว ซี ดี เอ็ม ใครวะ เทลลี่ วินเตอร์ มันชื่ออะไรนะผมลืมชื่อไปแล้วแต่จำหน้าได้อยู่ stat ดีด้วยนะเป็นกลางรับที่แบบพิ้วๆหน่อยไหมแถม inform มาด้วยหนึ่งตัว ชากาโลกูคันฮาวโนรูอ้าวสัตว์ตกลงชื่ออะไรเนี่ย เติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟิตจัด แถมเติมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน อีกทั้งมีบริการเติมเกมชั้นนำมากมายแอดมินบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผ่อนสบายมีเงินคืนเติมไวได้คุ้มขนาดนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เล่นฟุตไปยังเลยครับยังไม่ได้เล่นเลยครับฟุต เราก็น่าจะเอาฟันไดสีสีฟ้านะฟันไดการ์ดทองกับการ์ดฟ้าราคาต่างกันเท่าไหร่อ่ะคนดูสี่ล้านสี่ล้านเลยเหรอฮะ stat มันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ มันแพงอะไรขนาดนั้นวะโอ้โหเฮียแล้วกูอยากได้ฟันไดฟ้าซะด้วยไอสัตว์โอ้ซื้อไม่ไหววะอาจจะต้องเป็นฟันไดทองแล้วล่ะวันนี้ได้ตัวจังๆยังเลยครับนี่เดี๋ยวจะเปิดได้ฟันไดฟ้าละกูไม่เอาไอ้บัปเป้กูไม่เอาไอ้บัปเป้กันละกูขอฟันไดฟ้าไป แพงไหมผมเอาตังค์ไปเสริมกองหน้าดีกว่ากองหลังกระโปงยังไงมันก็ยกข้ามอยู่แล้วนึกภาพปะ แต่มันวิ่งแปดสิบเลยวะการ์ดทองนี่อย่างถูกใช้ลมเอ้ยฟันไดดิเราต้องเอาฟันไดอยู่แล้วหลังอะตัวทองใส่ชาโดว์ไปพอ อ้าววอล์กละเป็นตัวผู้หญิง กองหน้า ตัวนี้ถ้าแตะแปดหกปะ เออกองหน้าปารีส ไอ้แปดแปดวะ เรียกคนละตัวกันเหรอ โว้ยวอล์กว่ะกองหน้า เลวานเนี่ย ขยันได้นะเลวานที่ผมได้สามรอบแล้วนะ เมื่อคืนเมื่อคนดูผมเปิดได้กองหน้าฝรั่งเศสไอ้เหี้ยลีกซาอุเบนเซม่ากูดูเอ็มบัปเป้มาแล้วไอ้เหี้ยกูลืมเบนเซม่าไปเลย ก็คาดว่าสองตัวที่ต้องอัญเชิญเข้ามาในทีมเลยแน่ๆก็คือเวเนซิอุสกับเอ็มบัปเป้นะพวกโปรเขาใช้อะไรกันวะอยากรู้อะ เฮ้ยวอล์กกี่วอล์กแล้วเนี่ยวันนี้สามวอล์กแล้วละมั้งเนี่ย ฮาป่ะสมมติถ้าเกิดผมซื้อเอ็มบัปเป้แล้วเปิดได้เอ็มบัปเป้อะ เฮ้ย ไอสัตว์กูไม่ได้ดูจอวอล์กเปล่า ไอสัตว์กูตกใจไอ้เหี้ย อ๋อแต่ถ้ามันเป็นฟันไดมันต้องเป็นสีฟ้าใช่ไหมถ้าเป็นฟันไดต้องเป็นสีฟ้าใช่ไหม วอล์กอ่ะ ซี เอ็ม เดอะบอยอีกแล้วไอ้ที่เดอะบอยผมได้สามรอบเหมือนเท่ากับเลวานเลย ได้แล้วขายแล้วแล้วขายหลายทีแล้ว เฮ้ยวอล์กเยอะนะวันนี้ได้เรื่องอยู่นะแต่เราต้องการ ตัวเด็ดเด็ดทีเด็ดทีขาดอันนี้เกมเปิดมาได้สองอาทิตย์แล้วมั้งครับส่วนผมมาเล่น ยังไม่ถึงไหนเลยเปิดแต่การ์ด แล้วก็หยุดไปไต้หวันมาเก้าวัน เออเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์พวกพวกการ์ดฟรีกันไอ้พวกนี้มันอาจจะมาบดบังให้เราไม่ได้ตัวแบบแพงๆก็ได้แต่ว่าวอล์กเยอะนะวันนี้วอล์กเยอะมากแล้วล่ะ เอ้ยวอล์กว่ะการ์ดฟรีวอล์กว่ะ ทีปรีเอ้ยไม่ใช่ดิ เทน ผมดูแล้วผ่าน YouTube ไม่ได้เลยใคร YouTube ล่มบ้างไหมครับเอ้ยคนดู YouTube ผมเยอะกว่าในทวิตเยอะเลยนะ หมดไปประมาณกี่บาทแล้วก็หลายหลายอยู่ครับ มาอีกแล้ววอล์กแล้ว ฮาวาฮาว stat แปดหก วอล์กบ่อยนะผมว่ามีเรื่องละถ้าวอล์กบ่อยอย่างนี้ ไม่เห็นสีฟ้าเลยว่ะสีฟ้าเพื่อนขอสีฟ้าหน่อยสีฟ้าสีส้มอ่ะ อืม รอ walk อยู่นะพี่ชาย walk ยังอีก เก้าล้านสี่ละคนดู walk แล้วผู้หญิงอีกแล้ว อุ้ยเกือบโดนแล้วเนี่ยลิเวอร์พูล เอ้ยของดีบาซ่าหรือเปล่าเนี่ย นี่ไง เป็นเซนเตอร์แบ็ก เว้ย โอ้ไม่เห็นจากสีส้มอ่ะเฮนโดอ่ะโอ้โหตัวใหม่สองตัวเลยเอ้ยเริ่มมีสีส้มไหมเราเห็นแล้วนะแต่เรายังไม่เห็นสีฟ้าเลยนะยูโรอ่ะตัวละเจ็ดหมื่นมาแล้วหนึ่งตัวได้อย่างนี้เรื่อยๆโอเคอยู่นะ อยากเห็นสีฟ้าเนี่ย ค้างละถึงเวลา reset แล้วเมื่อกี้เพิ่ง walk ด้วยโอเคเลยสวยเลยนะจังหวะนี้จังหวะดีครับ คือได้วีนี้หรือเอ็มมาตัวหนึ่งคือมันแบบผม full team เลยอะเพราะตอนนี้เรามีเก้าล้านห้าไง มันก็เหมือนประหยัดไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมเราก็ไปจัด full team แบบ แข็งๆเป๊กๆได้เลยอะ สีฟ้าสีเขียวอะสีส้มอะ นี่เปิดมาจะสองชั่วโมงยังไม่เห็นเลย เอางี้เห็นสีฟ้าเมื่อไหร่หยุดสีฟ้ายังไม่เห็นเลยอ่ะเฮียตลกเกินถ้าไม่ให้กูเห็นเลยเนี่ย วอล์กอีกหนึ่ง เฮนเดอร์แบ็ก เยอรมันเดสใครวะ อ๋อไอตัว stat แปดหกแน่เลย คาท่าก็ walk ดีนะแต่ว่ารอแบบจี๊ดจี๊ดสักตัวพี่ชายขอจี๊ดจี๊ดอะทำไมมันวิ่งช้าจังแต่ตัวกองหลังมันไม่ค่อยวิ่งเร็วอยู่ครับ walk อีกแล้วเหรอ เทน เทนคนดีคนเดิม วอลโคตรเยอะวันนี้ วอลเยอะมาก แต่ว่ายังไม่เจอตัวที่โดน คือถ้ามีแสงสีขาวแล้วเป็นตัวแบบเมื่อกี้ยังไงก็กุลิต <laughs> มันไม่มีตัวเอ้ยมันมีอีกตัวหนึ่งนี่หว่ามีปูโยนี่หว่าใช่ปะ จังหวะนี้แม่งไม่ไม่โอ้ยมาแล้ว สีขีโอ้แฮนเดอร์สัน เอ้ยไม่ใช่ว่ะ สีส้ม โอเคมีสีส้มมาให้เราเห็น สุชื่อเฮียแล้วเนี่ย ซูบีเมนดี้เหรอโห stat ไม่ไม่ค่อยดีว่ะแต่ก็โอเคอย่างน้อยก็มีสีส้มให้เราได้เชยชมนะคนดูอย่างที่ผมบอกครับเราต้องเห็นสีฟ้า สามแสน point เนี่ยมันเกินไปนะถ้าไม่ได้เลยอ่ะมันเกินไปจริงๆ ได้การ์ดฟ้าก็ได้ทำทีมละคนดูตอนนี้ ขอสีฟ้ายูโรป้าหนึ่งตัว point ที่เหลือเราก็จะไม่เปิดแล้วนะ เราก็จะเก็บไว้รอแบบพวกทุก promo เที่ยงคืน ไม่ต้อง walk ก็ได้ขอให้เห็นสีฟ้าแต่ถ้า walk ก็ดีแล้วก็ธงชาติเนเธอร์แลนด์อยู่พรีเมียร์ลีกอ่ะเออเอาแค่เนี้ยพออ่ะเออแต่จะทีมอะไรก็ได้เออแต่ขอแค่เนี้ยซื้อใครครับตอนนี้มีที่เล็งไว้นะครับเป็นเวเนซิอุสปีกซ้ายเรอัลมาดริดการ์ดทองนะครับแล้วก็กองหน้าเป็นเอ็มบัปเป้การ์ดทองเหมือนกันนะครับจากเรอัลมาดริดแล้วก็เซนเตอร์แบ็กเป็นมิลิเตา inform นะครับเซนเตอร์แบ็กอีกตัวหนึ่งเป็นฟันไดนะครับแต่ว่าฟันไดเนี่ยไม่ซื้อนะครับเดี๋ยวจะเปิดได้จากไอเนี่ยแหละไอ้การ์ด อาร์ ที เค เค สองเนี่ยครับเดี๋ยวแบ็กซ้ายแบ็กขวาดูกันอีกทีนึงกองกลางตอนนี้ผมมีแล้วเป็นวาเวเด้กับเบลลิงแฮมนะครับคิดว่าอาจจะใช้กลางบาร์เซโลนาแหละไอตัวผู้หญิงอะที่โยนดีๆอะถ้าถ้าถ้าสมมติผมเล่นเป็นตัวนั้นนะด้านขวาผมต้องเปลี่ยนเป็นฮาเซนเลยเป็นตัวผู้หญิง เอาห้าตัวที่ผมบอกก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเลือกกันอีกทีนึงนะครับณตอนนั้นเราอาจจะมีสิบสองล้านก็ได้นะคนดู กูจะเปิดจังหวะสีฟ้าจะโผล่มาไอ้เหี้ย สิบ เอ็ม แล้วแต่ว่ามันยังยังไม่ได้สีฟ้าครับ เอ็มบัปเป้นี่มันบางทีมันใช้ได้ยันจบภาคกันนะเว้ยไอ้เหี้ย stat เก้าสิบเอ็ดเนี่ย แล้วจังหวะเกมแม่งเพิ่งเปิดกูเติมไปต้องเยอะไอ้เหี้ยไปไต้หวันเอางี้มันมันต้องมี limit หน่อยว่ะหนึ่งชั่วโมงแล้วกันสี่ทุ่มถ้ายังไม่ได้สีฟ้าไปละไอ้เหี้ย จะสามชั่วโมงนะมันก็ยังไม่มีสีฟ้าให้เรานะเว้ยคนดูมันก็แอบเหม็นอึบอยู่วะ แล้วกูจะได้เห็นสีฟ้าปะวันนี้คนดูมันยากอะไรขนาดนั้นวะ เฮ้ย walk โอ้โหเฮียแล้วกู skip เลยสัตว์เทนอีกแล้วอ่ะไอ้เฮียเทนกี่รอบแล้ววะวันนี้เราสามสี่รอบแล้วนะเทนน่ะ เฮ้ย ทรงนี้เป็นโกอ่ะ เออสเตเกนนะ เนี่ย walk บ่อยนะวันนี้ค่อนข้าง walk บ่อยแบบสุดๆเลยนะคนดูไม่ไม่ขาดทุนอะไม่แย่เลยวันนี้เราได้ walk ได้ตัวมีราคาเรื่อยๆอาจจะไม่ได้แพงหูฉีกแต่ว่าโอเคอะก็ตอนนี้เหลือแค่ตัวทีเด็ดละ สีฟ้าเนี่ยมันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน inform inform แบบไม่ walk ครับ ถ้า inform แล้ว walk นี่ สวยงามเลยนะ ตัวเดิมเลย walk อีกแล้วนี่ walk บ่อยมากนะเว้ย ขอเด็ดๆหน่อยว่าพี่ชายใหญ่ walk อีกแล้วดูดิ ชาก้าเหรอ ชาก้านะครับ walk เยอะมากๆนะ สีฟ้าไม่เจอเลยอะเปิดมาสีส้มก็เจอครั้งเดียวสีเขียวก็ไม่มีไอ้เหี้ย อะไรกันวะมันยากขนาดนั้นเลยวะนี่เราเปิดสามแสนห้าหมื่นแปดพันแล้วเปิดไปเกือบแสน point แล้วนะคุณผู้ชมอืมแม่งบอกบ่นมากมึงค้างซ้ายสัตว์ อีกยี่สิบนาทีครับถ้าเราไม่เห็นสีฟ้าเราต้องไปทำทีมละ เฮ้ย walk อีกอะ เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยนึกว่าเป็นตัวเดิม อเมริกา อย่างแพงนะสองแสนนะคนดู วันนี้ walk มากมายแต่คนดูคิดว่าเราจะได้เห็นสีฟ้าไหมปกติไอ้แพ็คพวกนี้สีฟ้ามันจะมันมันจะเห็นบ่อยนะเว้ย นี่ไม่เห็นเลยอะเหลือเชื่อจัด เนี่ย walk อีกแล้ว ดูดิ โอเค อีกสิบนาทีคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาทำทีมกัน ผมไม่คิดเลยนะว่ามันจะออกยากอะไรขนาดเนี้ยอุ้ยอีวิ่งเก้าเอ็ดเลยเหรอกอร์ดอน นี่ขออีก walk หนึ่งไปเลยออสคิเลียโคตรโหดไอ้เหี้ยตัวเนี้ยกูบอกให้หมายถึงของจริงนะ walk หนึ่ง walk พอเลย เราจะไปทำทีมกันละ อีก สี่พัน point เราจะครบ หนึ่งแสน point แล้วนะวันนี้ มันมีจริงใช่ไหมครับแพ็คฟ้า มีจริงอ่ะ walk ละโอเคพอ สิบล้านเจ็ดแสนเอ็มบัปเป้ ไป ตัวทองก็พอนะ ถูกกว่ากันตั้งล้านหนึ่งนี่ไง ลิเตา สองพันสองนะ ไม่มีการลังเลใดๆทั้งสิ้นครับตอนนี้เงินมีอยู่เหลือสามล้านเลยนะเว้ยไม่เหลือเยอะนะเว้ยคนดูฟันได้มาก่อนเลย แบ็กซ้ายแบ็กขวาใครดีถ้าตรงนี้ปีกขวาเป็นฮาเซนแบ็กขวาต้องเป็นใครวะอ่ะเดี๋ยวลองเอาเป็นเทอร์เซเกนก่อนนะเพื่อเพื่อที่จะเพิ่มจุดมันขึ้นมาก่อนนิดนึงอ่ะแล้วฟันไดกูอะไม่ได้โอ้ต้องเป็นอลิซอนฟันไดถึงจะสาม ซี เอ็ม เปลี่ยนผู้หญิงเหรอ มันทีเด็ดอะเด็ตัวเนี้ยเพราะถ้าเราจะเอาขวาฮาเส้นมันก็ต้องอย่างนี้เลยถูกปะโหเฮีย skill move ห้า weak foot ห้าโอ้โห ตึงนะเนี่ย stat เอาเรื่องเลยเนี่ยอุ้ย stat ตึงมากเลยอะอันเนี้ยสมมติเอาตัวนี้มายืนขวาแล้วก็ลิงก์กับตัวนี้แบบเป๊ะๆเลยอะทีนี้แบ็คขวาก็ต้องเป็นกุนเด้แล้วล่ะแบ็คซ้ายก็ต้องเป็นเมนดี้แล้วฟันไดกูจะใช้ยังไงเนี่ยฟันไดกูก็ไม่เต็มดิแต่ถ้าไม่ให้วุ่นวายอะ เนี่ยก็คือจบไม่วุ่นวายแล้วก็เปลี่ยนโค้ชเหรอ โค้ชเราเป็นใครดีอะล็อตก็ได้เทนฮากดีกว่าฮากว่า ฮะ มันคืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะคนดู คือโค้ชแต่ละตัวจะมีแท็กติกเพิ่มเติมมาด้วยเหรอแบ็กซ้ายเมนดี้โอเคฟันไดก็ยังเต็มอยู่เพราะฉะนั้นเปลี่ยนแบ็กซ้ายได้ จริงๆก็ชอบเตโอมากนะแต่ว่า <laughs> มันไม่น่าจะมันไม่น่าจะเข้ากับทีมได้อยู่แล้วไงเมนดี้น่าจะโอเคเฮียอย่างตึงอะ stat ตึงชิบหายเฮียเตโอแต่มันลงกับทีมผมไม่ได้ไงมันก็มีฝรั่งเศสอยู่แค่เอ็มบัปเป้ตัวเดียวแคป เนี่ยเหรออ๋อมันเป็นฮีโร่อุ๊ยเป็นแบ็กซ้ายเหรอดีกว่าเมนดี้เหรออ๋อเคมีสเปนแล้วก็ต้องใช้ชาโดว์ป่ะอ่ะเอาแม่งเลยในเมื่ออยากใช้ตัวนั้นแล้วก็นะไป เฮีย stat ตัวนั้นแม่งดีเกินว่ะแบบผมเห็นแล้วผมอยากใช้เลยปึ้ง ปึ๊บมาปั๊บ โอเค ทีนี้ก็เป็นตัวนู้นแล้วขวาก็ต้องกุนเด้แหละมันไม่มีตัวอื่นแล้วป่ะแบ็คขวาตัวนี้อยากได้เว้ยเพราะว่าผมว่าแม่งแจ๋วจริงของดีเลยอะ long ball pass เนี่ย meta เลยอะไปไหนๆก็ไหนๆแล้ว แพงชิบหาย อืมแบ็คขวาก็ต้องเป็นกุนเด้อุ้ยสัตว์แพงเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนกันอะ โอเค ทีนี้ใส่บาซ่าอีกตัวหนึ่งเหรอวะมันก็ไม่สามอยู่ดีวะแล้วมาอีนี่สามวะแต่จริงๆสองมันก็เล่นได้แหละแต่ตรงนี้ไม่ได้นะตรงนี้ยังไงก็ต้องไม่นั้นฟันไดเราไม่เต็มนะครับมันต้องอลิซอนอะชิบหายละประเด็นคือเปลี่ยนโค้ชฟันไดก็ไม่เต็มไม่ได้กองหลังต้องเต็มครับกองหลังไงก็ต้องเต็มแต่เฮียตัวล้านสองกูจะไม่เต็มได้ไงวะตรงเฮียเนี่ยลงตัวละสามตัวนี้ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นแล้วฟันไดกูเพิ่งซื้อมาโอเดกาแทนจูดเหรอเปลี่ยนลีกได้พี่จะให้เปลี่ยนลีกโค้ชเหรอโค้ชไหนโค้ชผู้หญิงเมื่อกี้เหรอฟันไดกับไอ้นี่มันก็ไม่เต็มไงคนดูบูเตเลสแทนจูดเหรออ่ะแทนจูดอะได้อยู่เนี่ยเหรอ อ๋อเป็นตัวผู้หญิงแพงจังอะ ไปใหญ่ละไอ้เฮียงบกูห้าห้าอีกแล้วเหรอเฮ้ไป หมดพอดีเฮียเงินกูสิบล้านแป๊บเดียวเท่านั้นครบละไอ้เฮียจบจบสักทีนะไอ้สัตว์แล้วกูเอาที่นี่มาทำไมเนี่ยจริงๆตัวนี้เป็นเมนดี้น่าจะเข้มกว่าปะ อืมแบ็กซ้ายเราใครเมนดี้นะ กูซื้อมาใหม่เนี่ย <laughs> เมนดี้ดีกว่าก็ยังแพงอยู่เสมอพี่ชาย แคปก็โหดแต่มันประเด็นมันไม่วิ่งไวเท่าเวนดี้ดิเวนดี้มันจีกว่าเยอะแคปไว้สำรองไว้เปลี่ยนวอลเกอร์ขวาอันนี้จะหาตัวสำรองกองหน้าเฉยๆคนดูเผื่อเอ็มบัปเป้เหนื่อยอ่ะนี่ดีกว่า โอเคในที่สุดก็ทำทีมแล้วหมดเกลี้ยงเลยว่ะสิบล้านไอ้เหี้ย <laughs> พลังหญิงแกร่งสามอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่เคยเล่นตัวผู้หญิงเลยเนี่ยกูตามพวกมึงหมดเลยเนี่ย